การขออนุมัติภรรยาหรือแม่บ้านซื้อปืนสักกระบอก หลายๆท่านแหมยากเย็นซะเหลือเกิน แต่ผมมีวิธีครับที่จะเล่าให้ท่านฟังและแชร์ประสบการณ์ ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยดี รวมถึงปืนที่ซื้อมานาน รอใบตัดโอนานนาน ผลจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับ สำหรับคราวที่แล้วนะครับ ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ การขอใบอนุญาตแบบป.3 นะครับ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่คุณสมบัติของผู้ที่ มีสิทธิ์ในการขอใบอนุญาตแบบป.3 ซึ่งก็คือใบอนุญาตสำหรับ ซื้อปืนและเครื่องกระสุนสำหรับบุคคลนะครับ รวมถึงเอกสารต่างๆที่จะต้องนำไปยื่น ในการยื่นคำร้องขอเอกสารป.3 นะครับ ตั้งแต่ อาชีพข้าราชการพลเรือน อาชีพตำรวจทหาร ประชาชนหรืออาชีพอื่นๆทั่วไปนะครับ ผมก็ได้แจ้งในรายละเอียดจากคลิปคราวที่แล้ว รวมถึงเคล็ดลับนะครับ แนวทางวิธี ในการที่จะ ไปขอเอกสารป.3 ในท้องที่อำเภอ หรือกับนายทะเบียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ผมอยากจะขอพูดถึง เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งผมประสบมาด้วยตัวเองนะครับ มีประสบการณ์มาด้วยตัวเองนะครับสำหรับวิธีการที่จะอนุญาต บุคคลสำคัญที่บ้าน เพื่อ จะ ใช้เงินงบประมาณในครอบครัวนี่ไปจัดหาซื้อปืนสักกระบอก เพื่อนำมาใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับ ผมมีพี่คนหนึ่งซึ่ง อยู่ ทำงานในที่เดียวกันนะครับ พวกเราทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการนะครับ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ พี่คนนี้เนี่ยเขาก็มีภรรยา ที่ทำงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเช่นกัน นะครับ แต่ว่าต่าง สถานที่ในการทำงานนั้นต่างกันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน นะครับ คือพี่เขานี่ในช่วงนั้น 2550 กว่าๆเนี่ยนะครับ ในโครงการสวัสดิการปืนข้าราชการมันจะมีโครงการสน.สก.นะครับ ช่วงแรกๆของโครงการประมาณปี 51 52 ช่วงนั้นเนี่ย ราคาปืนก็ค่อนข้างจะถูกนะครับ แต่หลังจากนั้นมาปี 54 55 ราคาปืนก็เริ่ม ขยายนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จนมาถึงในช่วงปี 57 58 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงท้ายของโครงการนี้ราคาปืนยิ่งพุ่งนะครับ ในราวปี 53 นี่ผมได้ ขอใบอนุญาตแบบป.3 จากนายทะเบียนท้องที่ แล้วก็ไปซื้อปืนสวัสดิการสนสกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นพี่เขาเห็นนะครับพี่ทำงานร่วม เพื่อนร่วมงาน กันนี่นะครับก็อยากจะได้บ้างนะครับ แต่ว่าภรรยาที่บ้านไม่เห็นด้วย นะครับ ไม่เห็นด้วยก็เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับพอช่วงนั้นครอบครัวพี่เขาก็มีทั้งส่งงวดรถนะครับ แล้วก็พร้อมกับลูกทั้งสองคนต่างก็เรียนระดับมหาวิทยาลัย นะครับเรียนคณะวิศวะ ดูมันจะเรียนคณะวิศวะทั้งคู่นะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับคนเป็นภรรยาแม้จะทำงานรับราชการเหมือนกันก็ คงจะคิดหนักละนะครับที่สามีจะต้องใช้เงินใช้งบ 40,000 50,000 60,000 ไปจัดหาซื้อปืนโครงการมาสักกระบอกนี่นะครับ ดังนั้น ผมก็เลยหาอุบายช่วยพี่เขานะครับ ด้วยการ ให้พี่เขานะยืมปืนบีบีกันของผมนะครับ ซึ่งสภาพของปืนบีบีกันโดยทางกายภาพมองภายนอกเผินๆนี่ ก็เหมือนของจริงมากนะครับคนที่ไม่รู้จักไม่รู้ปืนก็จะเข้าใจว่าเป็นปืนจริงนั่นแหละ นะครับโดยให้พี่เขานี่เอาปืนใส่กระเป๋าสะพายพี่เขานี่ใส่หน้ารถไว้ตลอดนะครับวาง ไว้ข้างคนขับตลอดนะครับ เพื่อหากลอุบายหลอก อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลอกนะครับ หลอกให้ภรรยาเขาได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้ตายใจ นะครับทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะครับ หลังจากที่พี่เขานำปืนผมบีบีกันของผมใส่กระเป๋า ไว้หน้ารถ เวลาผ่านไปก็เกือบเดือนแล้วนะครับ มีอยู่วันหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่พนักงานการไฟฟ้าเขานี่ไปส่งบิลเก็บเงินค่าไฟฟ้าในรอบเดือน ไปเก็บที่บ้านพี่เขานะครับ พี่เขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ นะครับพอดีภรรยาพี่เขาก็ทำครัวอยู่ที่ ห้องครัวในบ้านนะครับ พนักงานไปเก็บไฟฟ้าก็เลยยื่นบิลให้แล้วก็บอกว่ามาเก็บค่าไฟฟ้า พี่เขาก็เลย บอก ภรรยาบอกว่าให้ไปเอากระเป๋าสะพายอยู่ที่หน้ารถมาหน่อยเงินอยู่ที่นั่น เอามาจ่ายค่าไฟฟ้าพี่เขาภรรยาพี่เขาก็รีบ ไปเปิดประตูรถแล้วก็ สะพายออกมานะครับเขาก็บอกเอ๊ะทำไมมันหนักๆเขาบอก ตัวพี่เจ้าของกระเป๋าพี่ผู้ชายก็ได้แต่ยิ้มนะครับแล้วก็ ล้วงเงินจากกระเป๋าแล้วจ่ายค่าไฟไปเมื่อพนักงานไฟฟ้านะครับเก็บเงินไฟฟ้านั้นออกจากบริเวณนั้นไปแล้วพี่เขาก็บอกว่าไปเอาไปคืนไว้ที่เดิมนะบอกภรรยา แต่ระวังหน่อยนะอย่าเอามือไปละลาบละล้วงกระเป๋าล่ะเดี๋ยวมันลั่นปังขึ้นมาจะว่าไม่บอก ภรรยาก็เลยเอะจะอะไรปึงปึงปึงปืนเหรอก็ปืนนะสิพี่เขาบอกเอ้า ปืนใครเหรอ ก็บอกเอ้าก็ปืนเรานั่นแหละเอ้าแล้ว เธอเอาเงินไหนไปซื้อคือพี่เขากับภรรยาเขาเนี่ยอายุเท่ากันนะครับเรียกกันเป็นเพื่อนๆมาตั้งแต่ สมัยเรียนมัธยมแหละนะครับเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมัธยม เอาเงินจากไหนมาไปซื้อมาแหละเนี่ยก็ สักไซสามีแหละครับทีนี้สามีเขาก็บอกว่ายืมจากผมนะครับไป บอกว่ายืมเท่าไหร่บอก ยืม 45,000 บอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะทีนี้เนี่ยซื้อมาได้จะเดือนแล้วแกบอกโอ้แล้วใครไปซื้อให้แกก็บอกว่าผมไปซื้อให้นะครับ ตายแล้วทีนี้ พอตกเย็นมานะครับ คือภรรยาพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายหรอกตกเย็นมาหลังจากที่ ประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะครับภรรยาเขาซึ่งเป็นเพื่อน ทาง Facebook กับผมก็ inbox มาหาผมว่านี่ถามหน่อยพี่ถามหน่อยนะ สามีของพี่น่ะ ได้ ยืมเงินเธอใช่ไหม ยืมเท่าไหร่ล่ะที่บอกว่าไปซื้อปืนผมก็บอกว่ายืม 45,000 นะครับ โอ้ 45,000 เลยเหรอเธอเอาเงินมาจากไหนทำไมมีให้ยืมผมก็พอมีละผมว่า เอา ถ้าอย่างนั้นรอเวลาหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะหาคืนให้เขาบอก <laughs> ผมก็บอกไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่าช้านักนะผมให้เวลาพี่ประมาณ40วัน ถ้าเกินนี้ไปแล้วผมจะคิดดอกนะโอ้ยพี่ไม่ให้นานขนาดนั้นหรอกแกบอกนะครับหลังจากนั้นอีกประมาณสัก10วันเนี่ยครับก็ถึงสิ้นเดือนนะครับพี่เขาก็ หาเงินมาคืนผมนะครับที่จริงก็ไม่ได้ ยืมหรอกครับหาเงินมาคืนให้ผมตามที่กลอุบายที่พวกผมวางไว้กับพี่สามีเขานั่นแหละ นะครับ พอพี่เขาเอาเงินสดมาคืนให้ผมนะครับ ผมก็ หลังจากที่ พี่ผู้หญิงนะครับภรรยาพี่เขาบอกว่างั้นพี่จะหาคืนให้นะแล้ววันต่อมาผมก็รีบบอกกับ พี่ผู้ชายเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เขาบอกว่าเขาจะหามาคืนผมนะเขาโอเคแล้วพี่ผู้ชายแกรีบเข้าอำเภอเลยครับภายในสัปดาห์นั้นเลยก็ไปขอใบป.3 ครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกประมาณ1สัปดาห์ต่อมาก็ใบป.3 ก็ได้มาแล้วพอ พี่ผู้หญิงนะภรรยาก็เอาเงินมาให้ผม 45,000 พี่ผู้ชายที่เป็นสามีก็เอาเงินมาให้ผมอีก 10,000 รวมแล้วเป็นงบ 55,000 แล้วก็จ้างผมให้ลงไปหิ้วเอาปืนมาให้หน่อยจากกรุงเทพจากวังชัยยานะครับผมก็ไปเลยครับที่วังชัยยานะครับช่วงนั้นเนี่ยใครที่จะไปรับปืนนะครับตัวแทนปืนเนี่ยจะไปรอ คนที่จะไปรับปืนที่วังชัยยานะครับคือเราติดต่อประสานกับร้านใดเนี่ยเขาจะมีตัวแทนร้านเนี่ยครับไปรอที่วังชัยยาแล้ว พี่เขาอยากจะได้ปืนเบเรตต้า FS92 นะครับผมก็ไปหิ้วมาให้ ในราคาหิ้ว 3,000 บาทราคาปืนเนี่ย 52,000 บาทนะครับ เมื่อไปได้ปืนมาแล้วก็กลับมาบ้านนะครับ กลับมาบ้านแล้วได้ปืนจริงกลับไปแล้ว สามีเขาก็เลยเอาปืนจริงนะออกมาโชว์มาอะไร เอ้าอะไรนี่ทำไมมันไม่เหมือนกระบอกเดิมกระบอกนั้นประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายก็ ความก็แตกนะครับ ว่าผมกับเขากับพี่เขาเนี่ยนะครับพี่สามีเขาเนี่ยนะครับใช้กลอุบายในการ ให้เมียอนุมัติในการซื้อปืนนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ ส่วนพี่ ผู้หญิงนะครับภรรยาพี่เขานะครับ ถัดจากนั้นอีกประมาณ 2-3 วันเจอหน้ากับผมนะครับเขาก็บอกว่าโอ้ยพวกเธอเนี่ยแหม นะครับ หัวสีถนนชัยจริงๆนะ ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายหลอกลวงตังพี่ไปซื้อปืนแต่ผมก็บอกโอ้ขอโทษมากนะพี่เพราะว่าพี่แกเนี่ยสามีเนี่ยพี่แกอยากได้จริงโอ้ไม่เป็นไรเลยพี่ไม่ว่าหรอกนะพี่ผู้หญิงภรรยาแกก็ว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นไม่นานผมก็ชวนเข้าสนามยิงปืนนะครับ แล้วพอไปสนามยิงปืนเนี่ยพี่เขาทั้งสามีทั้งภรรยารอบๆหลังไปก็ถ้าชวนผมผมไม่ได้ไปหรอกเขาก็ไปกันทั้งสองนะครับก็ชอบยิงปืนทั้งคู่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้ พี่คนนี้หลังจากที่ได้ปืนมาแล้วเนี่ยนะฮะ เขาได้ไปสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งนะครับขึ้นไปเป็นระดับผู้บริหารนะครับก็ไปสอบได้ที่ต่างจังหวัด เขาก็เดินทางไปดำรงตำแหน่งที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาถึง3เกือบ4ปีนะครับ แล้วในช่วงนั้นนี่ใบตัดโอนปืนนี่โครงการสนสกปืนบาเลต้า92 FS ของเขานี่ใบตัดโอน มันไม่ได้ส่งถึงมือพี่เขานะครับมันหล่นหายตรงไหนไม่รู้นะครับ พี่เขาไม่เคยได้รับเลยนะครับเพราะว่าเขาออกจากบ้านนั้นไปแล้วไปดำรงตำแหน่งเป็น ระดับผู้บริหารที่ต่างจังหวัด พี่เขาไม่เคยได้รับใบตัดโอนเลยทั้ง4 ปีผ่านไปเกือบ5 ปีเขาก็มาถามกับผมว่า แล้วพี่จะทำยังไงนี่ ปืนของพี่นะมันยังมีแค่ใบคุมปืนอยู่นะครับ ผมบอกว่าถ้าใบคุมปืนยังอยู่ไม่ยากหรอกให้พี่ไปติดต่อที่อำเภอลองดูนะ ที่อำเภอที่เขาออกใบป.3 ให้นี่แหละ เขาจะว่ายังไงนะ พอไปอำเภอนะครับทางอำเภอก็แนะนำให้ นำปืนแล้วก็นำใบคุมปืนที่ยังมีอยู่นี่นะครับไปติดต่อที่วังชัยยาที่กรุงเทพเลยนะครับ ไปติดต่อที่วังชัยยาที่กรุงเทพการระยะเวลาจากที่พี่เขาซื้อปืนมาเนี่ย จนถึงพี่เขาถามหาจะขึ้นใบป.4 เนี่ยเกือบ5 ปีนะครับ แล้วก็ไปที่วังชัยยานะครับนำใบคุมปืนไป นำไปที่วังชัยยาเขาก็ใช้เวลาอยู่ เดินเรื่องเดินอะไรใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับทางวังชัยยาเขาก็ออกใบตัดโอนให้นะครับ ออกใบตัดโอนให้แล้วพี่เขาก็กลับเอาใบตัดโอนนั้น ไปขึ้นทะเบียนป.4 ได้สำเร็จที่อำเภอท้องที่ที่ออกใบป.3 หลังจากที่ได้ใบป.4 แล้วพี่เขาก็ขอย้ายปืน นะครับกลับสู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนอนเดิมของเขานะครับ คือบ้านที่เขาอยู่ ช่วงที่เขาขอใบป.3 เนี่ยนะครับ ก็เป็นบ้านที่เขาย้ายไปอยู่ ใกล้ที่ทำงานนะครับไปขึ้น ชื่อในทะเบียนท้องที่ใกล้ที่ทำงาน หลังจากที่ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วก็ย้ายกลับภูมิลำเนานะครับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ พอได้ใบป.4 จากท้องที่อำเภอเดิมที่ออกใบป.3 แล้วก็ขอย้าย ปืนตัดโอนไปขึ้นอำเภอใหม่ นะครับที่บ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดเดิมของพี่เขานะครับอันนี้ก็คือเล่าให้พี่ๆน้องๆนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาฟัง นะครับเข้ามาชม นะครับถึงประสบการณ์ในการที่ ครั้งหนึ่งนะครับ ในผมแล้วก็พี่เขาที่นับถือกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่ได้ใช้กลอุบาย นะครับเพื่อที่จะ ให้ภรรยาเขาอนุมัติในการที่จะนำเงินไปซื้อปืน สักกระบอกหนึ่งนะครับเพื่อไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงใบป.4 นะครับที่รอการตัดโอนที่เนิ่นนานเป็นระยะเวลาถึงเกือบ5 ปีนะครับหวังว่าประสบการณ์ที่ผมได้นำมาเล่านี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์แก่บางท่านหรือหลายๆท่านนะครับ คงจะเป็นแนวทางในการที่จะ ขอ อนุมัติจากผบ.ทบ.หรือว่าผู้บัญชาการที่บ้าน นะครับเพื่อนำเงินงบประมาณในครอบครัวเนี่ยไปจัดหาซื้อปืนไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินสักกระบอก รวมถึงท่านที่ อาจจะรอใบตัดโอนนานอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของผมนี่นะครับในเรื่องใบตัดโอนนี่ของผมมีประสบการณ์อยู่กระบอกหนึ่งนะครับ คือใบตัดโอนนี่รอนานถึง6 เดือนนะครับ สำหรับ ร้านปืนนะครับร้านปืนที่อยู่ต่างจังหวัด ที่ขายหรือว่าจำหน่ายปืนโครงการสวัสดิการข้าราชการนี่ มักจะมีปัญหาในเรื่องใบตัดโอนช้านะครับคงจะเป็นเพราะว่า กว่าจะได้ใบตัดโอนนะครับกว่าจะได้ขายปืนรวมแล้วอาจจะถึง5กระบอก10กระบอก20กระบอก ทางร้านถึงจะเอาใบป.3 ที่เราไปซื้อปืนนี่ ลงไปตัดโอนที่วังชัยยาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้น ใบตัดโอนของเราอาจจะช้าด้วยเพราะเหตุนี้นะครับ ด้วยเหตุที่ว่าทางร้านเป็นร้านต่างจังหวัด กว่าที่เขาจะขายได้สัก5กระบอก10กระบอก นะครับเป็นเดือนหรือเดือนกว่าหรือ2เดือน เขาถึงเอาใบ ซื้อขายใบป.3 ใบอะไรของเรานี่ส่งให้วังชัยยาตัดโอนเพราะว่า ปืนสวัสดิการนี่เป็นทะเบียนกท.นะครับเป็นทะเบียนกรุงเทพ ต่างจากปืน ทะเบียนประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดที่มีร้านปืนนะครับอันนั้นจะตัดโอนได้เร็ว หรือถ้าเราไปซื้อปืนจากร้านปืนปืนสวัสดิการจากร้านปืนในกทม.
อันนี้การตัดโอนก็อาจจะเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่กทมเนี่ยนะครับ แถวหลังวังวังบูรพาเนี่ยกับวังชัยยาเนี่ยมันสามารถที่จะทางร้านก็สามารถที่จะ เดินทางนะครับไปวังชัยยาเพื่อทำการตัดโอนปืนได้ แม้แต่กระบอกเดียวที่ขายนะครับ ในขณะที่ต่างจังหวัดถ้าต้องขายปืนสวัสดิการ ซึ่งทะเบียนกทนี่อาจจะต้องใช้เวลานะครับบางทีนานเป็นเดือนเดือนกว่า 2 เดือน กว่าจะนำใบ ซื้อขายป.3 ที่เราไปซื้อ ของร้านเขานี่ไปดำเนินการตัดโอนจากวัง ก็อาจจะใช้เวลาเนิ่นนาน นะครับ ครับก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็หวังว่า ประสบการณ์ที่ผมได้ไล่มาหรือเล่ามาให้ฟังนี่นะครับ คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามาชมไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ท่านที่ยังไม่ กดติดตามกรุณา กดติดตามให้ตรงมุมนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ